กระแสวันนี้นะครับเป็นเรื่องของกลุ่มหุ้นหนึ่งที่เป็นหุ้นที่เรียกว่าตลาดหมางเมินกันมาหลายเดือนนะนะครับก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องของสเปรดบ้างเศรษฐกิจจีนที่ยังซบเซาบ้างนะครับมันก็คือกลุ่มปิโตรเคมีนะครับคราวนี้แต่จุดที่น่าสนใจนะถ้าเกิดว่ามองในมุมเทคนิคเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าในช่วงที่ผ่านมานะกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยนะครับเอา SET Index ก่อนนะครับคือ SET Index เนี่ยหลังจากคุณทรัมป์แกกลับตัวใช่ไหมยืดระยะเวลาให้เก้าสิบวัน SET Index มันก็เด้งขึ้นมาอ่ะอันนี้ไม่ว่ากันก็เป็นภาพปกติแต่ว่าสังเกตดูว่าหลังจากเด้งขึ้นมาเก้าสิบวันอ่ะก็ดัชนีจริงก็ไม่ค่อยไปไหนนะมันก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าหุ้นที่มันเป็นสายปิโตรเคมีน่ะผมว่ามันมีอาการแปลกๆนะอ่ะอย่างเช่นตัวเนี้ยนะฮะตัวนี้จะเป็นตัววันพุธเนาะที่รันคอกันในช่วงบ่ายน่ะก็คือตัวของปูนใหญ่นะครับดูสิคือโอเคเด้งมาเหมือนเซ็ตจากนั้นมันเดินหน้าต่อเลยอ่ะนี่คือปูนใหญ่นะอีกตัวหนึ่งที่ชัดๆอย่างตัวของปตท จี ซี นะฮะ นี่ พี่แกก็มากันเป็นลำเลยเห็นไหมเด้งตามเซ็ตขยายเก้าสิบวันนะคุณทำจากนั้นเดินหน้าต่ออ่ะ ไอ อ่ะนี่คือปตท จี ซี นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ ไอ วี แอล อ่ะทรงคล้ายๆกันไหม อ่ะเนี่ย เออมันกลายเป็นว่ากลุ่มปิโตรเคมีในช่วงสามสิบวันในการที่ผ่านมามัน outperform ตลาดมากเลยนะค่อนข้างชัดเลย เออก็เลยวันนี้เราก็เลยมาพูดคุยกันดีกว่าว่าเอ๊ะ กระแสวันนี้เนี่ยมันเรากำลังจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังแข็งกว่าตลาดหรือเปล่านะก็เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันว่าปิโตรเคมีเนี่ย ทำไมมันถึงแข็งกว่าตลาดเออมันมีประเด็นอะไรพิเศษหรือเปล่าเราต้องดูในมุมของปัจจัยพื้นฐานด้วยซึ่งเดี๋ยววันนี้พี่เซียนจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าแล้วเราจะ action ยังไงดีกับกลุ่มปิโตรเคมีอันนี้เป็นแสงแรกที่เราสามารถจับต้องได้และไปกันยาวๆไหมหรือว่าเป็นแค่แสงวูบวาบเทรดแล้วก็ลาจากกันไปอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับกับพี่เซียงนะครับอรุณสวัสดิ์ครับพี่เซียงฮะ
ค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ ก็คือจริงๆตัวเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ดีคืออะไร เราคุยกันหลายครั้งแล้วว่ากลุ่มเนี้ยมันดีคือเรื่อง valuation มันค่อนข้างถูกนะคะ แล้วปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยทุกบริษัทล้างบ้านกันหมดนะคะ เคลียร์ไปหมดเลย ใครมีอะไรที่มันแย่ๆอยู่อะไรเงี้ย ทุกคนก็
เออจริง
เอ่อ ทำกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น อ่ะ จี ซี เนาะ จี ซี ก็ตั้ง impairment ไปสองตัวนะคะ
อืม
ไอ วี แอล ก็ตั้งเช่นกันนะคะ รวมถึงตัวปูนใหญ่ด้วยนะคะ
เออ
ปูนใหญ่เนี่ย เอ่อ ต้องบอก ต้องยอมรับว่าอาจจะ เริ่ม แอล เอส พี ช้าดูอ่ะอย่าเรียกว่าช้าเลยพูดอย่างนี้แล้วกันว่ามันเป็นไปตามแผนของเขาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพอดีมาในจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะมันในช่วง
อืม
spread ขาลงมันก็เลยมีผลกระทบว่าละละขึ้นบ้างหยุดบ้างช้าบ้างไปมานะคะแต่ว่าอย่างเมื่อที่ สัปดาห์ที่ก่อนหน้าเนาะก่อนก่อนวันหยุดสงกรานต์เนี่ยพี่เราก็มีคุยอัปเดตไปว่าเอ้ย quarter หนึ่งเนี่ย มันเริ่มเห็นทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่จะเห็นก็คือว่าอะไรก็คือในเรื่องของตัวราคาน้ำมันอ่าราคานาฟตานะคะนาฟตาเนี่ยก็เป็นแบบ มันสิ่งที่มันผลิตมาพร้อมกับน้ำมันนะคะ
ครับ
ก็คือพอกลั่นออกมาเนี่ยมันก็จะมีตัวเนี้ยและตัวตัวตัวเนี้ยคือ feedstock ก็คือต้นทุนอ่ะตัววัตถุดิบพูดผิดขอโทษไม่ใช่ต้นทุนเป็นวัตถุดิบก็คือต้นทุนนั่นแหละเพื่อเอาไปผลิตเป็นสายปิโตรต่อนะคะซึ่งต้องยอมรับว่าตัวเนี้ยอ่าตัวปิโตรเนี่ยมันอ่าตัวราคานาฟตาเนี่ยมันลงมาถ้าแดงอ่าถ้าดูอ่าแดงแดงโชว์รูปพอดีเนี่ยจะเห็นราคานาฟตาเนี่ยมันไหลลงมาพร้อมกันพอดีพี่เออพี่ลืมใส่ตารางราคาน้ำมันดูไบมาให้ด้วยเนาะเนี่ยมันไหลลงมาตลอดทางนะคะซึ่งถามว่า ล่าสุดเนี่ยอย่างสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยวันอย่างวันที่พี่พูดถึงปูนใหญ่เนี่ยมันเริ่มขึ้นตัวที่สี่ร้อยละซึ่งระดับสี่ร้อยเนี่ยเป็นระดับที่ ถือว่า เอ่อโอเคขึ้นอ่ะพูดอย่างนี้ละกันเพราะว่าจะเห็นว่าบางช่วงเนี่ยราคามันลงไปคือช่วงต่ำๆเนี่ยลงไปแบบสองปลายๆเลยสองร้อยละสองร้อยเหรียญปลายๆเลยอันเนี้ยคือไม่ดีแน่นอนนะคะขาดทุนแน่นอนนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย cost ของตัวต้นทุนของการผลิตเนี่ยเขาอยู่กันประมาณสัก เอ่อตั้งแต่สองร้อย สองร้อยกว่าถึงสามร้อยกว่าแต่ว่าคือจริงๆอ่ะถ้าจะจะดีๆอ่ะ spread อ่ะควรจะขึ้นสี่ร้อยถึงจะดีนะคะ
อาจริง
ซึ่งความต่างของมันคืออะไร <coughs> โทษทีนะคะความต่างของมันคือการใช้วัตถุดิบในการผลิตก็คือ feedstock นะคะอย่างคนที่ใช้นาฟตาผลิตคือคือจริงๆอ่ะสามเจ้าใช้นาฟตาผลิตทั้งหมดแต่ว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นปูนใหญ่อ่าแล้วก็ ไอ อาร์ พี ซี โทษทีลืมตัว ไอ อาร์ พี ซี ตัวหนึ่งที่มีสายปิโตรนะคะเขาก็จะมีมีใช้นาฟตา
อือฮึ
base ผลิตนะคะส่วน จี ซี เนี่ยความได้เปรียบของเขาอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถผลิตได้ทั้งตัวอีเทนนะคะใช้แก๊สผลิตด้วยแล้วก็ใช้ในเรื่องของตัวนาฟตาด้วยนะคะ
อ๋อ
ซึ่งอีเทนคือ จี ซี เนี่ยพอใช้อีเทนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะได้ต้นทุนที่ถูกกว่าถ้าเทียบกับสองเจ้านั้นนะคะ
อาใช่
ก็เลยเป็นอันนี้เป็นเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ที่ที่ภาพรวมออกมานะคะแต่ว่าในแง่ของปูนใหญ่เนี่ยคือคือเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าทุกเจ้าส่วนใหญ่นะทุกบริษัทเนี่ยก็จะเน้นไปผลิตพวก เอช วี เอ เอช วี เอ ก็คือ High Value นะคะ Product นะคะเพื่อเพื่อจะช่วยให้ตัว spread เนี่ยต่อให้มันแบบระดับสามหรือสี่ร้อยหรืออะไรเงี้ยทุกคนก็ยังมี margin ที่ดีเพราะราคามันจะแพงกว่าราคาสินค้าที่เป็น commodity grade นะคะคือเป็นสินค้าเกรดทั่วไปนะคะอันนี้คือเป็นภาพรวมๆนะคะถามว่า
อืม
ทรงที่มันขึ้นมาแบบเนี้ย เฮ้ย มันมาจากอะไร คือหลักๆเนี่ยต้องยอ ต้องบอกว่าฝั่งอุปสงค์ก็คือความต้องการใช้อะไม่ได้เยอะ ไม่ได้ ไม่ ยังไม่ได้กลับสู่ภาวะปกตินะคะ ต้องต้องพูดว่าจีนเนี่ยเป็นผู้ใช้รายใหญ่เนี่ย
โอเค
ใน ในแง่ของเขาเองเนี่ย เขาก็ยังไม่กลับสู่ภาวะปกตินะคะ ก็เลยทำให้รอบเนี้ยสิ่งที่ทำให้สเปรดมันดีขึ้นน่ะ ก็คืออะไร ก็คือตัว คอส ที่มันลดลงมากกว่านะคะ โดยทรงเป็นแบบนี้นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ประเด็นหนึ่งที่เมื่อ เมื่อต้นสัปดาห์เนาะ ก็จะมีประเด็นพูดถึงเรื่องการส่งออก ตัวเลขส่งออกที่จีนก็ดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ จี ดี พี หรืออะไรก็ตามเนี่ย คือมันเลยกลายเป็นว่ากลุ่ม กลุ่ม กลุ่มปิโตรเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เรา เราเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเทรดกันบนอะไร เทรดกันบนแบบ เอ่อ ตัวสเปรดบ้างเนาะ คือ คือคนไม่ได้ถือกันยาวๆเนาะ พูดแบบนี้ละกันเพราะว่าโดยภาพโดยรวมของอุตสาหกรรมเนี่ย
อือฮึ
มันยังไม่เอื้อ ยังไม่ตอบสนองต่อ ต่อการที่จะแบบ เฮ้ย มันถึง bottom หรือ เอ่อ คือถามว่า bottom ผ่านไปหรือยัง พี่มองว่าผ่านไปละ แต่ว่าการที่จะกลับไปสู่ระดับดีๆ สเปรดเยอะๆ สูงๆ แบบสมัยก่อนเนี่ย มันอาจจะยังต้องใช้เวลา เพราะว่าโดยภาพรวมเนี่ย ภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ดีนะ ใน ในข้อที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ยังเรื่องทรัมป์อีกนะคะ ที่ยังมีประเด็นว่า เออ มันจะไปยังไงต่อนะคะ โดย โดยทรงเนี่ย พี่เลยมองว่า เออ ตรงเนี้ยอาจจะยังไม่ได้แบบขึ้นแบบกระชากรุนแรงนะคะ พูดแบบนี้ละกันในภาพ
อือฮึ
อืม ก็เทรดด้วยความระมัดระวังนะคะ
คือฟังดูแล้วไม่มีแย่ไปกว่านี้แล้วเนาะ
อืม
Bottom ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ อืมค่ะ
อา รอบนี้กระตุกมาได้เพราะว่าต้นทุน
ค่ะ ค่ะ
Naphtha ซึ่งมันจะล้อตามราคาน้ำมันดิบใช่ไหมพี่มัน
อืม อืม
มันลดลง
ใช่ใช่ ใช่
มันก็เลยทำให้คอลัมน์ขวาคือ
แล้ว
สเปรด ก็กว้างขึ้นกำไรดีขึ้นผ่านจุดคุ้มทุน
อืม ใช่ ค่ะ
อะไรประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
เออ
คราวเนี้ยเรามาพูดถึง จี ซี เนาะว่า เอ้ยทำไมเมื่อวาน
ครับ
จี ซี ขยับขึ้นค่อนข้างแรงนะคะ ก็จะเป็นที่มาที่ไปของ คือจริงๆอะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ที่มีการพูดกันอยู่แล้วนะคะ ว่าปีนี้ยังไงก็ตามเนี่ย
ว่า
จี ซี เนี่ยเขาจะมีการนำเข้าตัว อีเทน เข้ามานะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคือการใช้ของเขาเนี่ย คือเขาใช้ประมาณปีละประมาณล้านห้าล้านหกนะคะ ตันต่อปีนะคะ
ครับ
ซึ่งปีนี้เขาจะใช้มากขึ้น คือส่วนหนึ่งเขาก็จะ อ่า เอ่อ มีผลกับว่า เอ่อ ตอนปตท ปตทก็จะส่งให้เขามากขึ้น แล้วก็แลกกับอะไร แลกกับตัวเลขการปรับราคาขึ้น เพราะว่าถ้าจำ ยังจำกันได้เรื่อง Single Pool เนาะ เรื่อง เรื่อง Single Pool ที่มีการปรับสูตรการคำนวณราคาต้นทุนของ
ค่ะ
จี ซี เนี่ย ทำให้ จี ซี เนี่ยต้องซื้อ อ่า อีเทน ในราคาที่สูงขึ้น แต่ถามว่า เฮ้ย สามเปอร์เซ็นต์ เยอะไหม ก็ถ้าเทียบกับเดิมที่เคยตลาดกังวลเนี่ย คือไม่ได้ว่าเยอะมากนะคะ
อือฮึ
ก็เริ่มมีผลแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ สำหรับตัวต้นทุนใหม่ของ จี ซี นะคะ ปีนี้คือเขาก็จะนำ อีเทน เข้ามามากขึ้นนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับ อ่า ทางที่เมื่อวันก่อนใช่ไหมที่เพชรไป ไปประชุมเนาะ ไปฟังที่รัฐมนตรีพูดว่า
อ๋อ
เอ้ย เขาจะนำ อีเทน เข้ามานะคะ อันนี้ก็เป็น เป็น เป็นปัจจัยที่มองว่า เออ ใน ใน part ของ จี ซี เนี่ย การที่เขา เขาเรียกอะไร จะได้ส่วนนี้เข้ามาเนี่ย ต้นทุนการผลิตอะเขาก็จะลดลงโดยทรงเขาเป็นแบบนั้นนะคะ
อ๋อ
อันนี้คือ คือภาพของ จี ซี เพราะว่า หนึ่งก็คือ ก็มีคนถามว่าตอนจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องตั้งแต่การประชุมนักวิเคราะห์แล้วว่าการนำเข้าเนี่ยก็จะผ่าน ผ่านมาจากปตท.นะคะ ก็คือเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องยอมรับว่าปตท.เนี่ยเขามี
อะฮะ
อ่า โครงสร้างพื้นฐานนะคะ พวก infrastructure ในการนำเข้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่าเรือหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องต้นทุนการขนส่งได้ดีนะคะ อันนี้ก็คือไปสอดคล้องกับอะไรกับปูนใหญ่นะคะ เพราะว่าอย่างปูนใหญ่เนี่ยตัว แอล เอส พี เนี่ยระดับที่ตอนนี้เขายังหยุดหยุดเขายังหยุดรันอยู่ เพราะว่าอะไรตัวเลขยังไม่ได้ไม่ได้นิ่งมากตัวเลขสเปรดเนี่ยยังบอกว่าถ้ายังต่ำกว่า สี่ร้อย เนี่ยปูนใหญ่ก็ยังไม่เริ่มผลิตแน่นอนนะคะที่ แอล เอส พี เพราะว่าต้องยอมรับว่าการเริ่มต้นของ แอล เอส พี อ่ะส่วนใหญ่ยังเป็นสินค้าที่เป็นธรรมดาธรรมดาก็คือการแข่งขันในอุตสาหกรรมมันจะค่อนข้างสูงนะคะ ซึ่งการรันตรงนี้มันไม่คุ้มทุนอยู่แล้ว เขาก็เลยบอกว่ามันต้องรอแบบ สี่ร้อย สักหลายๆเดือนหน่อย แล้วก็กลับมาพิจารณา
<chuckles>
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาก็บอกว่าครึ่งปีหลังเนี่ยก็น่าจะเริ่มผลิตได้สำหรับตัว
เอาชัวร์
แอล เอส พี นะคะ ซึ่งเขาสิ่งที่ตอนนี้เขาทำเขาทำคืออะไรก็คือจริงๆเขาก็คือเหมือนเริ่มจะเป็นปรับเรื่องการนำเข้าเหมือนกันในเรื่องของ
เออ
อีเทน ก็คือจะต้องเสียเงินเข้าไปใหม่เนาะอย่างที่ที่เคยเคยแจ้งไปเนาะว่าเขาจะต้องลงทุนใหม่ในเรื่องของท่าเรือเรื่องนู่นนั่นนี่หลายๆอย่างที่ที่ที่
อืม
แอล เอส พี นะคะเพื่อเพื่อเพิ่มให้มีตัวเองอ่ะมีคอสที่ถูกลงเพื่อการแข่งขัน อันนี้คือคือสิ่งหนึ่งที่ปูนใหญ่จะทำเหมือนกัน แต่ว่ากว่าจะเริ่มนำเข้ากว่าจะผลิตกว่าอะไรได้น่าจะเป็นปีปีหน้ามั้งปีหน้าถ้าพี่จำไม่ผิดนะตัวเลขเอออะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนอ่ะกำลังจะเดินไปในทิศทางเดียวกันนะคะอ่าฮะ
ก็โอเคเข้าใจละงั้นรอบเนี้ยมันเป็นเรื่อง
อ่า อืม
คืออ่ะพูดถึงภาพธุรกิจง่ายๆนะเพื่อนๆ
ค่ะ
ธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยอุปสงค์ความต้องการซื้อเงี้ยมันจะแบบปั้ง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 เนาะอ่ะแต่ว่า
ใช่อืม
ตอนเนี้ยธุรกิจปิโตรอ่ะมันไม่ใช่เป็นขับเคลื่อนด้วยแรงซื้อไงตอนเนี้ยมันเป็นการขับเคลื่อนด้วยการลดต้นทุนหาต้นทุน sourcing ที่ถูกลงอ่ะนำเข้า
ใช่
อีทง อีเทนอะไรเงี้ยทำให้ cost มันลดลงเพื่อกำไรที่มากขึ้นมันคนละอารมณ์กันนะซึ่งอ่ะอารมณ์แรกคือ
อือฮึ
demand แรงเนี่ยอันนี้วิ่งดีเลยอันนี้ cost ลดก็ก็วิ่งเหมือนกันนะแต่ไม่ได้วิ่งแรงเท่ากับถูกขับเคลื่อนด้วยอุปสงค์ที่อ่าแข็งแรงไงอ่ะคอนเซ็ปต์เป็นวันนี้แต่อย่างน้อยเนี่ยเราเห็นภาพว่าเฮ้ยมันน่าจะ
อืม
bottom ละเพราะฉะนั้นถ้าในมุมเอ่ออีกเรื่องนึงที่ผมลืมลืมย้ำอีกทีนึงคือว่า อีเทนเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในสินค้าแลกเปลี่ยนที่ ฝั่งของประเทศไทยใช้ในการเจรจากับอเมริกานะ นอกจากเรื่องของสิน่ค้าเกษตร
ใช
อีเทนอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น ก็คือนำเข้าอีเทนจากอเมริกาเยอะๆ ซึ่งราคามันจะถูก แล้วก็จะมาช่วยลดต้นทุนของผู้ผลิตในประเทศอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ โอเค เข้าใจละ bottom ไปละ โอเค แม้ว่ารอบนี้จะไม่ได้ drive ด้วยอุปสงค์
อืม
แต่ว่าโอเคล่ะ cost ที่มันกำลังลดลงมันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่ง คราวนี้ในมุมของกลยุทธ์การลงทุนพี่
ค่ะ
เอาไงพี่
อืม
ช้อน ช้อนแล้วปิด ปิดจอถอดปลั๊กเลยไหม หรือว่าเล่น trading กึกกักกึกกักก่อน
คือถ้าถามพี่ว่าด้วยอุปสงค์ที่มันยังไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไร ดี ดีมากๆอย่างเงี้ย พูดตรงว่ายังไม่กลับสู่ภาวะปกติเนาะ คือถามว่าซื้อแล้วแบบไปเที่ยวปิดจออะไรเงี้ยถึงขนาดนั้นน่ะ พี่ก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันยังต้องดู ดูว่า เอ้ย สเปรดที่ คือ คือตอนเนี้ย เมื่ออย่างเมื่อเช้าแดงพูดไปเรื่องราคาน้ำมันนะคะ
อืม
ว่าเออเนี่ย อิหร่าน เอ่อ เขาจะแบน แบนอิหร่านเนาะ ว่าว่าเออเนี่ย
อีกแล้ว
อันมันก็อาจจะส่งผลให้ตัวอุปทานเนี่ย ตัว supply น้ำมันเนี่ย มันหายไปบ้างบางส่วน เพราะว่าอิหร่านเนี่ย ต้องบอกว่ายอมรับว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิตน้ำมันที่สำคัญเหมือนกันนะคะ
ครับ
คราวเนี้ยมันก็เลยต้องอาจจะต้องมารอดูว่า หนึ่ง อุปสงค์อ่ะมันกลับมาหรือเปล่านะคะ ถ้าอุปสงค์ยังไม่กลับมาเนี่ย
อืม
อาจจะต้องแบบเล่นเป็นรอบๆจะดีกว่านะคะ พี่มองแบบนี้นะคะ แล้วถามว่า
อือฮึ
เอ้ย งบ quarter หนึ่งเป็นยังไง คือถ้าเทียบเนี่ย ทุกเจ้าเนี่ย ทุกๆรายเนี่ย พี่พูดอย่างนี้ละกันว่า
ครับ
แทบ year on year ไม่ต้องไปดูเลย แพ้แน่นอนนะคะ ทุกเจ้าส่วนใหญ่แพ้แน่นอนนะคะ แต่ Q on Q อ่ะ มีโอกาสฟื้นไหมอ่ะ โอเค ปูนใหญ่เนี่ย เห็นชัดๆละ คงน่าจะฟื้น quarter on quarter คราวเนี้ย จี ซี กับ ไอ อาร์ พี ซี ไอ วี แอล เป็นยังไง เอ่อ จี ซี เนี่ย พี่มองว่าท่านนอม นอมนะ คือ คือไม่รวมรายการพิเศษ
อืม
คือถ้ารวมรายการพิเศษอ่ะ พี่ว่าชนะอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า
อืม
quarter สี่อ่ะ ยังมีรายการพิเศษที่ book เข้ามาอยู่นะคะ แต่ว่า quarter หนึ่งเนี่ย เอ่อ spread เนี่ย บวกนิดหน่อย ไม่ได้บวกเยอะ อ่ะ พูดแบบนี้เนาะ แล้วก็สายโรงกลั่นก็ไม่ได้ว่าดีมาก อ่ะพูด
อืม
จี อาร์ เอ็ม quarter หนึ่งอ่ะ ไม่ได้ว่าดีมาก แต่อาจจะไม่ได้มี stock loss เยอะๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะแค่ square square หรือว่า
อืม
หรือว่าแบบอาจจะลงนิดหน่อย อ่ะ พูดแบบนี้ละกันนะคะ โดยโดยภาพ
อา
เพราะว่าเขาเป็นโรงกลั่นไม่ได้เยอะเท่ากับปิโต ปิโตเขาจะเยอะกว่านะคะ อันเนี้ย
อืม
อาจจะแบบขึ้นนิดหน่อย เอางี้ละกัน พี่พูดว่าขึ้นนิดหน่อยละกัน แต่ว่าถ้าเทียบบรรทัดสุดท้ายอาจจะดีกว่านะคะ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยอาจจะดูเหนื่อยกว่า แต่ก็ยังพอ คือ คือถ้าเล่นเกมแบบเกมว่า เฮ้ย ลุ้น spread ขึ้นแบบเนี้ย ในภาพ spread ขาขึ้นแบบเนี้ย ก็ยังเทรดพอก้องแก๊งกันไปได้ เอาพูดแบบนี้แล้วกัน แต่ว่าถ้าเลือก สองสาม ตัวเนี่ย แล้วก็ อ่ะ ไอ วี แอล ลืม ลืมพูดถึง ไอ วี แอล ไอ วี แอล เนี่ย พี่ว่าก็ยังแอบเฉยๆ แต่อาจจะดีขึ้นนิดหน่อยเหมือนกันนะคะ โดยภาพ เพราะว่าดู spread เนี่ยอาจจะสู้ quarter ที่แล้วไม่ได้ อาจจะแค่ flat flat เอาพูดแบบนี้แล้วกันนะ
โอ้
แต่ว่าเริ่มเห็น
โอ้
พี อี ที เริ่มขึ้นมานิดหน่อยแล้วเหมือนกัน spread พี อี ที เพชรเนี่ยขึ้นมานิดหน่อยเหมือนกันนะคะ เลยเลยถามว่าตัวที่แบบว่า
อืม
เออ ดู ดูแบบ มี มี potential ที่ดีเนี่ย คืออาจจะแบบ ถ้าพี่เลือกนะ ณ วันเนี้ย พี่ให้น้ำหนักไป สอง ตัวแล้วกัน ไปดูที่
ครับ
จี ซี กับ เอส ซี ซี ดีกว่านะคะ อืม
อืม โอเค ก็คืองบไตรมาส
อา
หนึ่ง ไม่ได้สวยหรูหรูหราหมาเห่าอะไรมาก
ใช่ใช่ๆๆ
นะ แต่ว่าไอ้ที่มันขยับ
อืม
ขยับขึ้นมา มันอาจจะเป็นการ
อืม
มองข้ามช็อต spread สำหรับไตรมาส สอง เนาะ มันก็อาจจะขยับขึ้นมาได้
อือฮึ
แต่ spread ที่มาไม่ได้มาเพราะอุปสงค์แข็งแรงไง
ค่ะ
มันมาในเรื่องของต้นทุน
อืม
มันก็เลยทำให้
อืม
มันยังไม่ได้เป็นภาพกลับตัวที่แข็งแรงเนาะ ก็เป็นลักษณะการเทรด อ่า ขึ้นแรงๆก็ขายย่อลงมาก็ทยอยซื้ออะไรประมาณนี้แล้วกันนะพี่นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า ตัวที่ชอบคือปูนใหญ่ที่ค่อนข้างดีนะรอบนี้นะ แล้วก็ตัวของ จี ซี โอเค อ่ะ ยอดเยี่ยมครับพี่เสียงขอบคุณนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมดูกราฟต่อให้
ค่ะสวัสดีค่ะ